ในชีวิตของคนเราย่อมมีช่วงจังหวะเวลาที่บางครั้งเรารู้สึกดีมาก อิ่มเอมกับความสำเร็จ รู้สึกประสบความสำเร็จ แต่อาจจะมีบางช่วงเวลาค่ะ ที่เรารู้สึกเครียด รู้สึกไม่สบายใจ หรืออาจจะมีอารมณ์ของความรู้สึกท้อ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าใครเป็นแบบนี้ บางครั้งค่ะ พี่ก็จะใช้วิธีอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ดีๆ หรือฟังคำคมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่จะผลักดันตัวเราให้ก้าวไปให้ได้ หรือจะผลักดันตัวเราให้บอกตัวเองว่า คนที่เขาทำสำเร็จในอดีตเขาก็มีบทเรียนแบบนี้ เขาใช้วิธีคิดแบบนี้ เขาใช้แรงบันดาลใจแบบนี้ และคำคมของบุคคลท่านนี้ค่ะ ปราชญ์ท่านนี้คือขงเบ้ง จะมีคำคมที่ดีมากๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ถ้าคุณได้ฟังนะคะ วันนี้ค่ะ พี่รวบรวม ยี่สิบ คำคมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากขงเบ้งนะคะ จูกัดเหลียง มีชื่อในภาษาจีนกลางว่าจูเก๋อเลี่ยง มีชื่อรองว่าขงเบ้ง หรือในภาษาจีนกลางว่าขงหมิงนะคะ เป็นรัฐบุรุษและนักยุทธศาสตร์การทหารชาวจีน ดำรงตำแหน่ง อัครมหาเสนาบดีแห่งรัฐจ๊อกก๊กในยุคสามก๊กนั่นเองค่ะ ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในสามก๊ก ขงเบ้งหรือจูกัดเหลียงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ที่ปราดเปรื่องมากในยุคนั้นนะคะ และ ยี่สิบ คำคมค่ะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากขงเบ้ง ถ้าคุณคิดเป็นใหญ่ คุณจะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดอยากเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น เกี่ยวกับเรื่องความคิดนะคะ เพราะแสวงหาไม่ใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถ มิใช่เพราะโชคช่วย ดังนี้แล้ว ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ผู้ที่มีเกียรติคือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่นก่อนเสมอ ถ้าสติไม่มา ปัญญาก็ไม่มี ไม้คดใช้ทำขอ หรือใช้ทำตะขอนะคะ เหล็กงอใช้ทำเคียว แต่คนคดเคี้ยว ใช้ทำอะไรไม่ได้เลย เล่นหมากรุก อย่าเอาแต่บุกอย่างเดียว เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร การบริหารงานคือการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยมือผู้อื่น คิดทำการใหญ่ อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย คำนี้สำคัญมากๆนะคะ หลายคนมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่มัวพะวักพะวง มัวกังวลกับสิ่งที่คนอื่นคิด สิ่งที่คนอื่นพูด ก็ทำการใหญ่ไม่ได้นะคะ คนส่วนใหญ่ใส่ใจกับผลระยะสั้นเท่านั้น แต่คนฉลาดอย่างแท้จริงจะมองไปยังอนาคต เมื่อเสียหลักก็ต้องหลบอย่างฉลาด เมื่อพลั้งพลาดต้องรู้หลีกใส่ปีกหาง ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยคลำทาง ถึงจะย่างสู่จุดหมายเมื่อปลายมือ เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต อ่านคนออกบอกคนได้ ใช้คนเป็น อำนาจที่ปราศจากเหตุผล คืออำนาจของคนพาล อำนาจที่ปราศจากความเมตตา คืออำนาจที่มาซึ่งความปราชัย คนฉลาดปราดเปรื่อง เขานั่งนิ่งสงวนคม และคำคมคำนี้ค่ะ ที่พี่ชอบมากๆ ความรู้คืออำนาจ น้ำไหลลงสู่ที่ต่ำฉันใด เราก็กลายเป็นคนฉลาดในช่วงเวลาลำบากฉันนั้น ผู้ใดขาดความซื่อสัตย์ ผู้นั้นย่อมขาดสัจจะ อย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ สูงส่งแต่ไม่เย่อหยิ่ง ชนะแต่ไม่ลำพอง ปราดเปรื่องแต่รู้จักลงเวที เข้มแข็งแต่มีความอดกลั้น ไม่มีใครเลี้ยงอาหารใครเปล่าๆ โดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน ผู้ปกครองระดับธรรมดาใช้ความสามารถของตนอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับกลางใช้กำลังของคนอื่นอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระดับสูงใช้ปัญญาของคนอื่นอย่างเต็มที่ คุณเป็นแบบไหนบ้าง หรือมีคำคมไหนบ้างที่โดนใจ แล้วใช้เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวันกันบ้าง ลองแบ่งปันกันนะคะ Success Podcast Podcast ของคนสำเร็จ เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนสามารถเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ